แค่มาขายมากินแล้ว
ก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง
โอ้ย
กดติดตาม
ก็บ่ให้แม่มันเลยเว้ย
กด love love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวน
บ่อีหลงบ่ให้เด้อข่อย
ในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่ง กด love love กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
บ่กัน สิตายเด้อ ที่แว้นตัก
บ๊าย สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปนี้นะคะ แม่จะพาทุกคนมาเบิ่งนอเออปีกล้วยค่ะ ปีนอันกล้วยนี่สิสิออกคือจั่งคลิปที่แว่นพามาเบิ่งนะคะ เพราะว่ามันสิเป็นสีเหลืองแล้วก็หอม ถ้ายังเขียวๆใกล้สิสุกนี่หวานเลยค่ะ ทุกคนเบิ่งตรงนี้ เบิ่งตรงนี้ตรงหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกค่ะ อันนี้สิบ สิบ สิบหกค่ะ ถ้าออกมาหน่วย ถ้ามันปกติเด้อค่ะ กะหวีหนึ่งสิมีอยู่สิบหกหน่วยค่ะ ถ้ามันบ่โลนแบบว่าบ่โลนนะคะ สิมีอยู่สิบหกหน่วย พู้นน่ะค่ะ นะคะ นะ ยาวกว่านิ้วแม่นอีกนะคะ ปี ปีกล้วยค่ะ ยาวคักยาวแหน่ ยาว ยาวคักยาวแหน่ค่ะ ยาวอีหลีค่ะทุกคน พีก็แม่น ออกแล้วสองอัน อันนี้กำลังสิแตก ตรงนี้แตก ตรงนี้แตก แล้วก็สิมาตรงนี้แตก มันก็สิค่อยแตกไปเรื่อยเด้อค่ะ มันสิ กล้วยมันกำลังสิออก แตกค่อยแตกไปเรื่อยจนสุดเลยค่ะ แล้วเราก็มาท่าเบิ่ง เราก็มาท่าเบิ่งช่วงนั้นว่า มาท่าเบิ่งคลิปต่อไปว่า อ่า มันสิงามเท่าใด แล้วมันสิได้จักหวีเด้อค่ะ เราจั่งมาท่าเบิ่งเนาะ แม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ